อันนี้มาอยู่นี่นะมันขึ้นถึง60 เซนก็ได้ประมาณเนี้ยพี่น้อง
ตั้งฟังพุ่นเหรอ
ปากกระทบปากกระทบ
อืม
นี่เป็นตัวนี้เป็น55.5 ล้านพอดีครับ
อืม อ๋อระดับนั่นแหละพี่เหรอ
ถ้าตรงนี้
อืม
ประมาณนี้พอดี
อืม
เป็นคลื่น
กะ
ถ้าขึ้นท่านปุ๊บอะ อาจจะขึ้นมาถึงท่วมถึงก้อนหินเนี่ย
อืม โอ้
น้ำดีครับปีนี้น้ำดีมาก
นั่น น้ำดีน้ำดีเขาท่า ในเรื่องของแผนบริหารจัดการน้ำ
เอา ก่อนอื่นนะครับก็ต้องถือว่าโชคดีมากนะครับที่ พายุดีเปรสชันเตี้ยนหมูนะครับ ได้เข้ามาในช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 26 กันยาที่ผ่านมานะครับ จากที่กวานพะเยาเนี่ยเรามีปริมาณน้ำเพียงแค่ประมาณ 10 กว่าล้าน 17 ล้านนะครับ เมื่อมีพายุเตี้ยนหมูมาทำให้ฝนตกอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับทำให้ปริมาณน้ำที่เรามีอยู่น้อยอยู่แล้วนะครับทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 17 ล้านตอนนี้เรามีน้ำอยู่ถึง 41 ล้าน ยังไม่เต็มความจุครับซึ่งความจุทั้งหมดที่เราจะกักเก็บได้อยู่ที่ 55.65 ล้านก็ถือว่าในช่วงนี้จังหวัดพะเยา บรรยากาศของกวานพะเยาแบบนี้ครับก็ทำให้มีน้ำได้ขึ้นเป็นที่สวยงามแล้วก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาดูความงามของกวานครับครับในตอนนี้ครับเราก็จะติดตามเฝ้าระวังการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ เตรียมดูในเรื่องของสถานการณ์น้ำในอ่างที่อยู่ต้นน้ำไม่ว่าจะต้องอาจจะอ่างแม่ปืมก็ดีนะครับลำน้ำ13 สายที่ลงมาก็ดีหรือว่าที่อ่างแม่ต่ำก็ดีว่าเรามีปริมาณน้ำขนาดไหนแต่เท่าที่เราได้ติดตามอยู่ครับคือสถานการณ์น้ำในอ่างของจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งเรามีอยู่ทั้งหมด140 ล้านกว่าลูกบาศก์เมตรวันนี้เรายังมีอยู่แค่อยู่ประมาณ60 ล้าน ก็มีความจุอยู่แค่ 34% ฝนที่ตกมาเนี่ยครับมันจะตกบริเวณด้านล่างไม่ตกเหนืออ่างทำให้น้ำในอ่างตอนนี้ค่อนข้างน้อยครับปริมาณน้ำอ่างขนาดกลางไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำแม่ปืมก็ดีอ่างเก็บน้ำแม่ต่ำก็ดีหรือว่าอ่างที่กรมชลประทานโครงการชลประทานพะเยาดูแลอยู่ครับมีปริมาณน้ำค่อนข้างน้อยอยู่ก็หวั่นจะกระทบในถึงช่วงฤดูแล้งที่จะมีในข้างหน้าแต่สำหรับตัวกวานพะเยาครับเรามีการใช้น้ำในเรื่องของการประปานะครับ เดือนละประมาณ 700,000 ลูกบาศก์เมตรแล้วก็ในส่วนหนึ่งที่จะต้องใช้ในช่วงแล้งนี้ก็อีกประมาณ 20 ล้านเพราะฉะนั้นน้ำที่มีอยู่วันนี้ประมาณ 40 กว่าล้านก็สามารถเพียงพอไปถึงแล้งที่จะถึงในปี 2565 ครับ
ถ้าหากเสร็จสิ้นฤดูฝนไปนี่คาดว่าตรงนี้นี่ จะสามารถที่จะบรรจุน้ำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ไหมครับ
ครับผมก็เราก็เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ยังมีน้ำที่ยังค้างอยู่ในทุ่งนะครับก็พยายามไหลเข้ามาที่กวานก็คาดว่านะครับน้ำนี่จะถึง 65 ถ้าทางทุกท่านสังเกตดูคือเราจะตรงที่มันมีขอบตรงลายไทยครับปริมาณน้ำกวานน่าจะถึงอยู่ประมาณนั้นก็จะทำให้มีน้ำอยู่ประมาณ 55.65 ล้าน ปริมาณน้ำที่มีอยู่นะครับเราก็จะสามารถช่วยสนับสนุนสำหรับในการช่วงข้าวก่อนถึงจะฤดูการเก็บเกี่ยวช่วงตั้งท้องออกรวง ก็จะมีน้ำเติมให้กับพี่น้องที่อยู่ด้านท้ายจากกวานพะเยาไปในลุ่มน้ำอิงก็สามารถมีน้ำใช้เพียงพอแล้วก็ถ้ายังสภาพฝนยังดีแบบนี้อยู่ครับก็จะทำให้น้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆรวมถึงตัวกวานพะเยาก็จะมีเพียงพอสำหรับในแล้งปี 65 ที่จะถึงนี้ด้วยครับ
ครับตอนนี้เราได้มีการระบายน้ำออกจากกวานพะเยานี่เฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ
ถือว่าไม่ถึงกับเป็นการระบายน้ำครับแต่เราสามารถส่งน้ำให้กับพื้นที่การเกษตรที่อยู่ท้ายกวานพะเยาไปประมาณเกือบ 300,000 ไร่เพราะฉะนั้นน้ำที่มีอยู่ถึงแม้ฝนจะขึ้นมาทุกวันเราก็สามารถมีน้ำเนี่ยเติมให้กับพื้นที่การเกษตรที่อยู่ด้านท้ายกวาน ส่วนหนึ่งที่เราเปิดไปเนี่ยก็เป็นผลดีกับพี่น้องที่อยู่ด้านท้ายก็มีน้ำสำหรับในช่วงข้าวก่อนตั้งท้องออกรวงก็จะมีน้ำเพียงพอครับ